เราเป็นแชมป์กูแลกอยู่แล้วเนาะมันไม่มีทางแพ้อยู่แล้วอะไม่พลาดอยู่แล้วเดี๋ยวเราได้กลับไปล้างแค้นนะครับผม easy อะน้อง ร้อนยังไม่หัวร้อน เอ้า เหมือนพี่เล่นเก่งอะน้องพี่ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันแหละโอ้ยซีเรียสเลยกับพี่อะเอาฮาน้องเอาแบบดู step ก่อนแล้วกันว่าเป็นไง ไม่กากนึกว่าแสดงว่าพอได้อยู่นะอ่ะมาวอร์มก่อนเลยแล้วกันดูซิว่าจะได้กี่ร้อยตัวนะมันมี100กว่าคนเพราะงั้นพี่มีโอกาสที่จะฆ่าเกิน100นะครับ ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหหลังเสา ปืนแม่งนิ่งจัด easy อะน้องถ้าเห็นตัวเป็นตนอะไม่มีพลาดเนาะไอพวกที่แอบแอบอะมันเล่นยากหน่อยเนาะมันแอบถ้าไม่แอบก็บอกเลยนะเสร็จพี่ทุกคนถ้าไม่เสร็จพี่แสดงว่าพี่แหลกนะตอนนั้นโอเคปะถ้าพี่ฆ่าไม่ได้คือพี่แหลกถ้าพี่ฆ่าได้คือทุกอย่างพร้อมหมดคอมเคิมอะไรลื่นปื๊ดนะช่วงนั้น เฮ้ยอันนี้มันดูดีเว้ย shotgun อันนี้ก็อันนี้ดิอันนี้น่าจะดูดีกว่าไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่าปืนไหนดีไม่ดีอะ เอาง่ายเราเล่นเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับคุยเจอละ อุ้ยเชี่ยมันเห็นโอ้โห เชี่ยมันเห็นว่ะ เห็นเฉย โอ้ โหดเกิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับแก้ตัวแก้ตัวเมื่อกี้ warm up โอ้โห shotgun นี่ว่ะเห็นมีตัวเล็งก็นึกว่าพวกแบบปืนกลอะไรแบบนี้ เก็บหมดครับล็อบบี้เก็บหมดล็อบบี้เก็บหมด ล็อบบี้เก็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งเอ๋ยเก็บปืนพอดีอะแล้วมันก็มาโคตรซวยเลยว่ะ เราจะเป็นแชมป์ในคุกเปล่าวะ เก่งแต่ในคุก ปืนพก คือถ้าแบบ ถ้าตัวใกล้ๆกันอะแล้วถ้าปืนพร้อมอะไม่พลาดอยู่แล้วไงไม่อยากจะโม้หรอกนะโอเคครับตอนนี้เราก็มาแถว เฮ้ยเนี่ยมีคนร้องเฉยเลยเนี่ยมีคนมาแล้วแหละแถวเนี้ยแล้วก็น่าจะมีปืนหลงเหลือให้อยู่ให้เก็บบ้าง เนาะ มีเหอะเนาะ ปืนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรก็ยังดีเฮ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถมอเตอร์ไซค์ ชิบหายละ เฮ้ย มันจะ อะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ยโดนหัวก็ไม่โดนทำไมกูตายวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ชนเฮ้ย ไม่ตายสักทีวะฮะเอ้า ทำไมพัด ปั่นโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเละเลยขาดกระจุยเลยอ่ะอันนู้นมีคนนะครับมีคนเราต้องรีบไปสอยเลยเฮ้ย ก็พี่ก็ใช้ฝีมือไปนิดนึงแล้วกันเนาะชิวๆอ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเลือดจะไม่ลดเลยอ่ะ <laughs> ลดแค่เกาะเองก็ใช้ความสามารถไปนิดนึงเมื่อกี้เนาะ มีเสียงคนมีเสียงคนมาละมาละขึ้นตึกมาละมานี่มาหาป้าป๋ามา มาละมาละมาละขึ้นมาละ หิวมาจากไหนน้องน้องไป หิวของมาจากไหนวะผมว่าเรานั่งเก้าอี้รอเดี๋ยวนะ นั่งโซฟารออ่ะ อุ้ย บอกเลยว่าตานี้ก็แค่ warm ๆเนาะเก็บไปแค่3เองก็ไม่ได้เยอะอะไรอ่ะนะขึ้นได้ป่ะเนี่ยขึ้นไม่ได้โอ้โหเดินล้ออย่างนี้เลยเหรอตายเดินล้ออย่างเงี้ย โดดขึ้นไป โอ้โหโดดไม่ได้ติดเดินอ้อมแบบนี้ตายตายเดินอ้อมแบบนี้ตายเดินอ้อมแบบนี้ตายหินแค่นี้ขึ้นไม่ได้เหรอวะเดี๋ยวต้องหาที่กำบังแล้วอันนี้มันโล่งแจ้งไปนะโล่งโจ้งใช่โล่งแจ้งครับโจ่งแจ้งโล่งโจ้ง แรกก็จะแอบบนเขาแต่ว่า ปืนเราไม่ค่อยกลมกลืนกับ ธรรมชาติพวกนี้เท่าไหร่สีมันแบ๊วไปนิดนึงเราต้องมีคนเดินมาเว้ยหรือมันต้องมี ไม่น่าพลาดครับนะเฮ้ยมาละมาละตัวนึงเจอละ ตอนนี้ก็เก็บไป4ตัวแบบว่า easy easy เนาะเหมือนไม่ได้ออกแรงอะ นู่น เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นเหรอเฮ้ยทำไมกูยืนโดดๆอย่างนั้นวะ เฮ้ยมันยืนโดดขนาดนั้นเลยเหรอเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรผมเพิ่งตายไปรอบเดียวเองมีโอกาสในเก็บกูแลกก็ต้องบอกเลยว่าเราเป็นแชมป์กูแลกอยู่แล้วเนาะมันไม่มีทางแพ้อยู่แล้วอะไม่พลาดอยู่แล้วเดี๋ยวเราได้กลับไปล้างแค้นนะครับผมร้อนยังไม่หัวร้อน เอ้าไม่ได้ฆ่าโหชนะแบบนี้ไม่เอา ไม่ได้ฆ่ามันไม่ภูมิใจหรอกลงไหนกูวะเนี่ยเอ้าโอเคยังดังไหลได้อยู่ไหลได้อยู่
Enemy UAV overhead.
โหลดเอาดรอปนี้ เฮ้ย เฮียมันเล็งกูตั้งนานแล้ว มันเล็งตั้งนานแล้วเป็นโหมดบ้างละกันจากโซโล่นะครับไป Plunder บ้างดีกว่า Plunder มันอยู่ได้บวกรัวๆเนาะบวกยับบวกยับปืนอะไรดีนะไม่ได้เซตเลยอะปืนนี้ก็ไม่แย่นะเฮ้ยจริงเอาสกาดีกว่าวะทำไมกูต้องเอาปืนนี้วะเฮ้ย พวกนี้แม่มรอคนเลือกอาวุธอยู่ เอาล่วง จะมาตัวตัวกับพี่อะน้อง ปั่นไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาทีมเดียวกันจะยิงอยู่แล้วเมื่อกี้ อุ้ย แค่ warm แค่ warm ไง ผมไม่ได้เอาจริงหรอก warm คุณจะไปเอาจริงทำไมฮะคุณแค่ warm เฮ้ยครับเดี๋ยวเราเล่นโหมด Plunder นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับเป็นเกมอันนี้จะเป็นโหมดที่เราจะต้องไปขโมยตังมาเก็บตังในเกมนะครับจากการฆ่าจากการ drop อะไรก็ตามและไปฝากตังนะครับที่สัญลักษณ์หมูนะครับมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ของเกมนี้ไปรับเงินนะครับทีมไหนเก็บเงินครบ1 ล้านก่อนจะเป็นผู้ชนะนะครับก็คือตายเกิดตายเกิดนะครับแมตช์นี้จะตายได้อยู่นะแต่ว่าเราควรจะฝากตังก่อนที่เราจะตาย เฮ้ยปืนนี้มันดูดีว่ะเฮ้ยอันนี้ดูดีกว่า อย่างเงี้ยผมได้ตังค์ผมมีตังค์ประมาณ 20,000 นะครับผมก็ต้องเก็บสักพักแล้วก็ไปฝากตังค์ตอนนี้คือเราต้องฆ่าแล้วก็ขโมยตังค์เก็บตังค์จากตัวพวกเขาที่ตาย กินนิ่มอีกแล้วว่ะเบื่อ เฮ้ย แม่งเอ้ยตาย มันเปิดก่อนเนี่ยเราไม่เห็นมันอะบอกเลยว่าเงินหายไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็เรามา10 กว่าวิในการเกิดอีกรอบหนึ่ง อุ้ย โอ้ยโดนจากไหนวะ Help me thank you my friend I love you เจ็บมาหนูเอ้าตายว่ะ เพื่อนตายแล้วเพื่อนช่วยเราไม่รู้ว่ามันยิงมาจากไหนเอา โอ้ยจากไหนวะ บ้าเอ้ยเฮ้ยเงินหายหมดแล้วต้องเล่นมันต้องคุยกันว่ะเกมแบบนี้นะอันนี้กันว่าเราเล่นเอาแบบเหมือนยังกับ deathmatch เลยอะตายเกิดตายเกิดเอามันอย่างเดียวเนาะไม่มีกลยุทธ์ในการที่จะไปฆ่าเขา หยามป่ะหยามป่ะล่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยมันมีไอ้นี่มันมีที่ชุบชีวิตเว้ยแล้วผมไม่รู้ไอ้บ้าเอ้ยมันมี self revive อ่ะมันเป็นอุปกรณ์แบบว่าพอเราน็อกแล้วว่าเราชุบตัวเองขึ้นมาได้ แล้วไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ย ทำไมวะเฮ้ยเอาดิเอา บอกเลยเถื่อนปืนเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับดูจากเสียงเอฟเฟกต์ที่เก็บปืนได้อะมันตะดึงตะดึงอาจจะดีก็ได้ นะครับเมื่อกี้เห็นปะผมไปเรียกไอ้นี่มานะเรียกเฮลิคอปเตอร์มาเฮลิคอปเตอร์จะมาตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปฝากตังกันมาละเนี่ย ผมไปฝากตังเลย ฝากปุ๊บเนี่ยตายไม่เป็นไรแล้วถ้าตอนนี้นะตอนนี้ตายไม่เป็นไรเพราะว่าตังจะไม่ drop คือเวลาตายตังมันจะหารครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะอุ้ย อะไรน้องน้องเล่นเป็นป่ะครับให้สอนเล่นไหมครับอย่าโลกดิอย่าโลกเลย มานี่มา เอาของมาปะกลับไปเล่นเกมอื่นปะ อย่าพึ่งไอ้บ้าเอ้ยเพิ่งได้ตังค์มานี่ เรียกใหม่เรียกใหม่คือเราฆ่าได้แล้วก็ต้องเอาตังค์ไปฝากให้เร็วที่สุดอะ เพื่อเวลาเผื่อเราพลาดตายอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ตังค์เราไปประมาณนั้นแหละ มีอีกนะวะ ฝากตังค์ก่อน อุ้ย ไม่ไหวเว้ยพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากตังค์แล้วตายได้ตายได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวละ กี่ทิศทางไว้ได้ถามหน่อยน่ะกูว่าแล้วกูไม่ได้ตายเพราะไอ้ตัวนู้นกูว่าแล้วแม่งมาจากด้านข้างทุเรศ เฮ้ยลูกสุนหมด แต่ละอย่างเนาะ เอาแค่ไอ้ตัวนี้ดีกว่า เอ้ยกูอยากจะบ้าตาย แต่ละคนเนาะร่วมมือร่วมใจกันอะไรขนาดนั้นตอนนี้ครับบอกเลยไม่มีเงินให้ฝากเพราะงั้นเราจะรอโดอย่างเดียวมานี่มาฝากตังค์แถวนี้มาไอ้หนู เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันไม่ตายเชี่ยมันไม่ตาย มันมี self revive กันหมดเลยคือพี่น็อกหลายตัวแล้วเว้ยเขาใช้ self revive กันว่ะแต่ต้องไปลองบ้างละไหนไอ้หน้าไหนครับมันเกรียนแตกใช้วิธีแพ้แล้วไม่ยอมรับเหรอ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะโอ้โหทีมเดียวกันด้วยประเด็นอ่ะไปกูบุกรัวๆแล้วมาเจอกันอีกรอบมา มันยอมแพ้แล้วอะมั่วแล้วตอนนี้แล้วทำไมไม่จบสักทีวะเนี่ยฮะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหยื่อเรานะครับที่โดนเฮลิคอปเตอร์ยิงแต่เฮลิคอปเตอร์ยิงไม่ได้ครับเราก็เลยจะไป ฆ่าเขาแทน อุ้ย เราจะต้องไม่โดนเขาฆ่าครับเราต้องฆ่าตัวตายแทนฆ่าได้แต่หยามเอ้ยหยามได้แต่ฆ่าไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้ฆ่าได้หยามไม่ได้อันนี้ หยามได้นะแต่ฆ่าไม่ได้นะครับ โขกเลยโขกเลยพวกนี้ต้องย้ำให้ตายนะไม่งั้นเดี๋ยวมัน self revive กันเนาะพวกนี้พวกแบบว่าตายแล้วไม่ยอมรับความตายโกงความตายพวกเนี้ย ไม่ใช่ complete นะไม่ complete หรอกครับเก็บยังไม่ครบล้านเลยโอเคครับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ